เรื่องราวดีๆนะคะกับ นีเวีย Body ค่ะ ที่ล่าสุดได้เปิดมิติใหม่แห่งผิวสวยสำหรับผู้หญิง กับงาน The Power of White and Firm ค่ะ ซึ่งล่าสุดนี้ยังมาพร้อมกับพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะคุณซูซี่สุศิรา ที่เธอนี่จะมาเผยเคล็ดลับนะคะสร้างความมั่นใจในการแต่งชุดสวยค่ะ
ผิวสวยอย่างมั่นใจ ชุดไหนก็ขาวและกระชับกับนีเวีย นีเวียบอดี้เปิดมิติใหม่แห่งผิวสวยสำหรับผู้หญิง จัดงาน The Power of White and Firm ชวนสาวๆ หันมาดูแลผิวให้ทั้งขาวและกระชับ พร้อมใส่แฟชั่นชุดไหนก็สวย และร้อนแรงได้อย่างมั่นใจ ด้วยการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ นีเวีย Extra White Firming Body Serum นวัตกรรมการดูแลผิวล่าสุด ที่แก้ไขปัญหาผิวหมองคล้ำ หย่อนคล้อย ผิวไม่กระชับต่างๆ ที่มีสาเหตุมาจากรังสี ยู วี ในแสงแดด พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุด ซูซี่ สุศิรา แอนเจลิน่า ร่วมเผยเคล็ดลับสร้างความมั่นใจในการใส่ชุดสวย
ความพิเศษของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ ที่นักวิจัยของนีเวียที่เยอรมันนะคะ ร่วมกันคิดค้นนะคะสำหรับสาวๆไทยโดยเฉพาะ ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติวงการครีมบำรุงผิวปรับผิวกายเลยนะคะ เพราะว่ามีการรวมกันระหว่าง whitening แล้วก็กระชับการกระชับผิว แล้วก็การปกป้องแสงแดดอย่างสูงสุดนะคะไว้ในหนึ่งเดียว ซึ่งตอบโจทย์บริโภคไทยอย่างครบครันเลยค่ะ
พบกับ นีเวีย Extra White Firming Body Serum เอส พี เอฟ สามสิบสาม และ นีเวีย Extra White Firming Body Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขั้นกว่าการบำรุงผิวกาย ให้ผิวกระจ่างใส พร้อมกระชับเนียนเรียบ ให้คุณเผยผิวขาว และกระชับได้อย่างมั่นใจ พร้อมแต่งชุดแฟชั่นได้โดยไม่ต้องกังวล